เป็นเรื่องแล้วครับคุณผู้ฟังครับ ใครที่ยังกอดระบบการเงินเก่าไว้แน่น วันนี้เคนมีเรื่องสุดพีคมาเล่าให้ฟัง เพราะล่าสุด Erick TRUMP ลูกชายคนดังของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาประกาศก้องอย่างมั่นใจว่าบิตคอยน์จะเข้ามาบดขยี้ระบบการเงินเก่าของวอลสตรีทจนไม่เหลือซาก นี่ไม่ใช่แค่คำพูดเล่น ๆ นะครับ แต่มันคือการประกาศสงครามทางการเงินครั้งสำคัญ ที่กำลังจะเปลี่ยนโลก และสร้างเศรษฐีใหม่ให้กับคนไทยที่เห็นโอกาสก่อนใคร เตรียมตัวให้พร้อมครับ เงินล้านกำลังรอเราอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงระดับโลก ที่นักลงทุน นักเทรดระยะสั้นอย่างเราๆ ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ คุณผู้ฟังครับ ลองย้อนกลับไปดูรอบตัวเราตอนนี้สิครับ เศรษฐกิจโลกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ทั้งภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งกระฉูด ค่าเงินเฟ้อที่กัดกินเงินในกระเป๋าเราทุกวัน ไหนจะเรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองระหว่างประเทศที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนทำให้คนเริ่มไม่สบายใจในการฝากเงินในระบบการเงินแบบเดิมๆ ที่ทั้งช้า ซับซ้อน และไม่ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ ที่สำคัญคือเราเห็นตัวอย่างแล้วว่า ระบบการเงินแบบเดิมๆ มันถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมืองได้อย่างไร้ข้อสงขา คุณ Erick TRUMP เองก็เคยเจอประสบการณ์ตรงมาแล้วจากการถูก debank หรือปิดบัญชีธนาคารไปถึง สามร้อย บัญชี เพียงเพราะนามสกุลทรัมป์ลองคิดดูนะครับ ถ้าคนระดับนั้นยังเจอแล้วเราล่ะ นี่แหละครับคือ pain point ที่ทำให้คนเริ่มมองหาทางเลือกใหม่ มองหาสินทรัพย์ที่มั่นคง ปลอดภัย และที่สำคัญกว่านั้นคือทำเงินได้เร็วในวันที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่านขั้วอำนาจแบบนี้ มาเข้าสู่หัวใจสำคัญของเรื่องกันเลยครับว่าทำไม Erick TRUMP ถึงมั่นใจขนาดนี้ และทำไมบิตคอยน์กับ gold ถึงเป็นสินทรัพย์ที่นักลงทุนไทยอย่างเราควรมีในพอร์ตเพื่อคว้าโอกาสรวยเร็วในยุคนี้ คุณ Erick TRUMP ย้ำชัดเลยครับว่า คริปโตคืออนาคตทางการเงินของอเมริกา เขาเล่าประสบการณ์ที่ทำให้เขาตาสว่างเลยว่า ระบบการเงินสมัยใหม่มันล้าหลังแค่ไหน ลองนึกภาพนะครับ แค่เขาจะซื้อบ้านเนี่ย ต้องใช้เวลาถึง ร้อยยี่สิบ วันกว่าจะได้อนุมัติสินเชื่อจากธนาคารที่เขาเป็นลูกค้ามา ยี่สิบห้า ปี ฟังแล้วอยากจะบ้าตายใช่ไหมครับ ในขณะเดียวกันการโอนเงินข้ามประเทศผ่านระบบ สวิฟต์ เนี่ย ถ้าส่งหลังบ่ายสี่โมงวันศุกร์กว่าจะถึงผู้รับก็วันจันทร์บ่าย มันช้าขนาดนั้นเลยเหรอครับ แต่ในโลกของบิตคอยน์เขาบอกว่าผมสามารถส่งเงินเป็นร้อยล้านดอลลาร์ไปต่างประเทศได้ในพริบตา และแทบจะไม่มีค่าธรรมเนียมเลย นี่แหละครับคือความแตกต่าง คุณเอริกมั่นใจเหลือเกินว่า สกุลเงินดิจิทัลจะมาแทนที่ระบบการเงินแบบดั้งเดิม และมันกำลังเกิดขึ้นเร็วกว่าการเติบโตของอินเทอร์เน็ตในยุค เก้าสิบ ซะอีก นี่คือยุคปฏิวัติทางการเงินที่เรากำลังเจออยู่ครับ ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดสำหรับนักลงทุนอย่างเราคือ คุณ Erick Trump บอกว่า บิตคอยน์คือทองคำดิจิทัลที่ดีกว่าทองคำจริงซะอีก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ จำนวนจำกัด หาเพิ่มไม่ได้ คุณเอริกเปรียบเทียบชัดเจนเลยครับว่า ถ้าวันหนึ่งทองคำราคาขึ้นไปถึง หมื่น ดอลลาร์ต่อออนซ์ คนก็จะขุดทองหาเพิ่มได้อีก แต่กับบิตคอยน์มันถูกกำหนดไว้แล้วครับว่าจะมีเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ไม่มีทางเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด ล้านกับอีกหนึ่งเหรียญเด็ดขาด นี่คือความหายากที่แท้จริงครับ โอนง่าย ขายคล่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณจะขายทองต้องไปโรงรับจำนำหรือร้านทองใช่ไหม แต่กับบิตคอยน์เนี่ย คุณสามารถขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้กระทั่งตอนดินเนอร์กับภรรยาในคืนวันเสาร์ มันมีสภาพคล่องสูงมาก เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคของเรา มันเป็นสินทรัพย์ที่ตอบโจทย์ชีวิตที่เร่งรีบ และต้องการความคล่องตัวสูงแบบเราๆครับ ป้องกันเงินเฟ้อได้เหนือกว่า หลังจากการ halving ของ Bitcoin อัตราเงินเฟ้อของ Bitcoin ตอนนี้ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งต่ำกว่าอัตราเงินเฟ้อของทองคำมากกว่าครึ่ง นี่คือคุณสมบัติที่ทำให้ Bitcoin กลายเป็นเกราะป้องกันเงินเฟ้อที่ทรงพลังอย่างแท้จริง คุณเอริกยังมองเห็นอีกมุมที่น่าสนใจครับว่า Stablecoin จะเข้ามาช่วยรักษาบทบาทของเงินดอลลาร์สหรัฐ ให้เป็นสกุลเงินสำรองของโลกต่อไป เพราะอะไรครับ เพราะ Stablecoin อย่างเช่น ยู เอส ดี วัน ของ American Bitcoin ที่ผูกค่าหนึ่งต่อ หนึ่ง กับเงินดอลลาร์ และมี Accepting ค้ำประกันเป็นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย มันจะดึงดูดเงินลงทุนได้เป็นล้านล้านดอลลาร์จากทั่วโลก โดยเฉพาะจากคนที่ไม่เชื่อใจรัฐบาลตัวเอง ไม่เชื่อใจระบบการเงินหรือธนาคารในประเทศตัวเอง ให้หันมาถือสกุลเงินที่อ้างอิงกับดอลลาร์สหรัฐ นี่คือการสร้างความมั่นคงในรูปแบบใหม่ ที่ทำให้คนกล้าถือเงินดอลลาร์ในรูปแบบดิจิทัลมากขึ้นครับ
มาดูตัวเลขที่ทำให้เราตาโตกันบ้างครับคุณผู้ฟัง บิตคอยน์ราชาแห่งการเติบโต คุณ Erick Trump คาดการณ์ว่าบิตคอยน์จะพุ่งทะลุ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ในที่สุด ซึ่งณปลายเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า นี้ ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ประมาณ สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ด ล้านบาทต่อเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ เขาย้ำว่าเขาเคยบอกให้คนซื้อตอนบิตคอยน์แค่ สี่หมื่น ดอลลาร์ และตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์แล้ว และเขากลับมั่นใจยิ่งกว่าเดิม นักวิเคราะห์หลายสำนักคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้บิตคอยน์อาจไปได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และถ้ามันยังยืนเหนือระดับ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐได้อย่างแข็งแกร่ง เราอาจได้เห็นการพุ่งไปแตะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ ที่สำคัญคือประตูน้ำกำลังเปิดแล้วครับ ธนาคารยักษ์ใหญ่วอลสตรีททั้ง Schwab Fidelity Chase ตอนนี้ต่างก็หันมาดูแลและเสนอการซื้อขายบิตคอยน์ผ่าน Spot อี ที เอฟ ซึ่งเป็นการเปิดทางให้นักลงทุนสถาบัน และรายใหญ่เข้ามาได้ง่ายขึ้นมาก มูลค่าสินทรัพย์ภายใต้การจัดการของกองทุนคริปโต อี ที เอฟ เพิ่มขึ้น สี่ เท่าตัวในปีที่ผ่านมา แต่ระดับ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า และ Bitcoin อี ที เอฟ มี เอ ยู เอ็ม พุ่งทะลุ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านดอลลาร์ไปแล้ว นี่คือแรงส่งมหาศาลที่จะดันราคาบิตคอยน์ให้พุ่งทะยานไปอีกไกล Gold ทองคำแห่งความมั่นคงที่ยังคงเปล่งประกายสำหรับใครที่ยังรักทองคำบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ทองคำได้สร้างปรากฏการณ์พุ่งทะยานอย่างเป็นประวัติการณ์ราคาณวันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า แตะระดับ สามพันหกร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ เพิ่มขึ้นถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากต้นปี นักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์ว่าในปี สองพันยี่สิบหก ราคาอาจจะไปถึง สี่พัน ดอลลาร์ และบางรายมองว่าอาจจะแตะ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้เลยทีเดียว ปัจจัยสำคัญคืออะไร คือธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีนและอินเดีย ยังคงซื้อทองคำอย่างต่อเนื่องมากกว่า หนึ่งพัน ตันต่อปี ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ การลดดอกเบี้ยของเฟด และกระแสลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ ล้วนเป็นแรงหนุนให้ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าจับตามอง และเป็นหลุมหลบภัยชั้นเยี่ยมในยามวิกฤต คุณผู้ฟังครับ ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์หรือโกลทั้งสองสินทรัพย์นี้ต่างก็มีบทบาทสำคัญในการปกป้องเงินของเราจากความผันผวนของเศรษฐกิจ และที่สำคัญกว่านั้นคือ มันกำลังสร้างโอกาสในการทำกำไรมหาศาลให้กับนักลงทุนที่เข้าใจและกล้าที่จะเข้าลงทุน คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกที่อยู่ในยุคเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจตอนนี้ เพราะระบบการเงินแบบเก่าที่เคยผูกขาดกำลังถูกท้าทายอย่างไม่เคยมีมาก่อน บิตคอยน์กำลังพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นมากกว่าแค่ฟองสบู่ แต่เป็นนวัตกรรมที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวิธีการที่เรามองเงิน และการลงทุนไปตลอดกาล โดยคุณสมบัติที่เหนือกว่าทองคำในหลายมิติ ทั้งความหายากแท้จริง สภาพคล่องที่สูง และการส่งต่อที่ไร้พรมแดน ในขณะที่ทองคำก็ยังคงเป็นราชินีแห่งความมั่นคง ที่พิสูจน์ตัวเองมานับพันปี ยิ่งโลกไม่แน่นอนเท่าไหร่ ทองคำยิ่งเปล่งประกายมากเท่านั้น การรวมกันของทั้งสองสินทรัพย์นี้ในพอร์ตการลงทุนของคุณ คือยุทธวิธีที่ชาญฉลาดที่สุด ในยุคที่ความมั่งคั่งกำลังถูกถ่ายโอน นักลงทุนที่มองเห็นภาพใหญ่ และปรับตัวได้ก่อน คือผู้ที่จะคว้าโอกาสในการสร้างความร่ำรวยได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืนครับ สรุปสั้นๆนะครับ วันนี้เราได้เห็นมุมมองสุดล้ำจาก Erick TRUMP ที่มองว่าบิตคอยน์จะทำลายระบบการเงินเก่า เพราะความล้าหลังและความไร้ประสิทธิภาพของมัน เขาชี้ให้เห็นว่าบิตคอยน์คือทองคำดิจิทัลที่ดีกว่า ทั้งเรื่องจำนวนที่จำกัด สภาพคล่องที่สูงกว่า และความสามารถในการโอนที่รวดเร็วไร้ค่าธรรมเนียม เรายังได้เห็นตัวเลขการเติบโตของบิตคอยน์ที่นักวิเคราะห์มองว่าอาจพุ่งถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ภายในปีนี้ และการที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ต่างๆ ต่างหันมาเปิดประตูรับบิตคอยน์มากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในส่วนของทองคำก็ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่แข็งแกร่ง ราคาพุ่งสูงถึง สามพันหกร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์จากปัจจัยเงินเฟ้อ การซื้อของธนาคารกลาง และความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ทั้งบิตคอยน์และโกลจึงเป็นสินทรัพย์ที่คุณต้องมีเพื่อปกป้องความมั่งคั่ง และสร้างโอกาสรวยเร็วในโลกยุคใหม่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโต ทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากลาไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ